น้องเนาะ ตัดภาพมาทางนี้เด้อ เซาเมื่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้องเชอมาแต่ตลาดเนาะ
โดย
เพิ่นซื้อน้ำเย็นมาให้กิน โดยสบายดี
พี่น้องเอ้ย
ซื้อน้ำเย็นมา
เป็นป้าขึ้นมาได้แม่
มา มา
ป้าเตย เขายังไม่ได้ลงไว้เด้อ มาเด้อ
ม่วงเด้อ
เขาบ่ได้ถ่าเจ้าจักดี
ว่าอัน แม่น้องเชอว่า ถ้าอันเจ้ามาแต่งแจ่วแซ่บอ่ะ
เอา เราบอกว่าเราแต่งแจ่วแซ่บ
สิแต่งแจ่วแซ่บก็ยังบ่ลงมาอยู่อ่ะ
ว่าเขาทันมาเนาะ
พี่น้องเนาะ เปิดคลิปออกมามื้อนี้ อยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อย่าพาเปิดพาเบื่อกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทักทายสบายดีตอนแลงๆเด้อ พ่อแม่พี่น้องป้าลุงกันเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าใหญ่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ คือเก่าคือเดิม เกี่ยวข้าวก็คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ ลงมาเกี่ยวข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หันมาทางที่อันนี้คือเฮาตัดข้าวมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ที่เคยหล่าเฮาตัด มันคือตัดเมื่อวานพี่น้องเอ้ย แต่ยังบ่ทันขนขึ้นเบิดเนาะ แดด แดดพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วก็ยังแดดอยู่เนาะ มาเบิ่งทางเคยหล่าเฮาตัดข้าวกับทางลุงใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นได้ใดคือว่าเป็นผู้เมี้ยนผู้มัดไปนำหลังอยู่นะเนาะ ตัดบ่เบิดสมบ่ ยังได้คือเมี้ยนนำหลังอยู่
เมี้ยนเลย
งานมันมัดนั่นยากบ่ เออ เฮ็ดอันตัดไปนำเมี้ยนไปนำ เพื่อจะได้มัดสบายติ
มัดสบาย
อันนี้คือเจ้าทันได้เมี้ยนบ่นี่ ยังเนาะ
ยัง
พี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าถ้าเพิ่นตัดไปแล้วนี่ ถ้าเฮาบ่เมี้ยนนี่มันอ่อนพี่น้องเอ้ย มันปนกับเครื่องแล้วมันแห้ง มันยากเนาะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดมัดสบายเนาะ ก็เลยแบบว่าจัดให้มันเป็นพอนเป็นพอนแน่เนาะ ก็เลยพากันเฮ็ดแบบนี้
ข้าวล่มเลย
ข้าวล่ม ข้าวล่มก็เอาเกี่ยวตัดเอา ได้เกี่ยวข่อยเอามาน่ะ ไม่ใช่ใช่ ฮะ
ได้ มันถือห่วงมันนะ
ข้าวล่มกับบ่พาตัดเนาะ ยันว่า มันสิตัดหมากเข้า พี่น้องเอ้ย เมี้ยนไปนำ ก็ยังบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อีกประมาณมื้ออื่นเช้าพู้นแหละเนาะ สิแล้วทางนี้ แล้วอยู่ดอกมื้ออื่น มื้อนี้คือสิบ่แล้ว ตอนแลงมื้อนี้เนาะ บ่แล้ว ยังหลายเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ยังบักไง
เมี้ยนเป็นพอตัวนี้เลย
เมี้ยนเป็นพรไปนำเลย
มันเป็นสีเดียวกันแล้วมันเบิ่งยาก
เนาะ มันแบบว่า มันเหี่ยวใส่กับอันตอเฟืองเนาะ มันก็เลยจัดให้มันเป็นพรก่อนเพิ่นว่าเนาะ ก็เลยผู้หนึ่งตัดผู้หนึ่งเฮ็ดไปนำ ผู้ตัดก็ตัด ผู้จัดก็จัดไปนำ จังเนาะ ทางแม่เตอร์เพิ่นก็เกี่ยวอยู่ทางพุ้น ตามแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งทางเขยหล่าเฮาตัดทางนี้ เขยหล่ากับเขยใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เขยกลางเพิ่นก็คืออันพ่ออ้ายคอปเตอร์เนาะ ก็ได้ไปทำงานอยู่ประเทศไทยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือเขยแม่น้องเชอกะบ่าวจันทร์พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็บ่ได้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำเนาะ มีแต่ทางเฮาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาจัดจัด เดี๋ยวมันสิมัดยาก ข้าวสูงเนาะ ตัดยากๆแน่แหละ คันมันนั่นน่ะ ต่ำมันจะว่าจังสิตัดง่ายกว่านี้จัก แอวเคล็ดไปหลายเติบแล้วเนาะ เบิ่งคนตัดนี่ก็ได้ เบิ่งช่วงตัดช่วงที่แอวบิดแอวหยังครับ <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นกำลังใจให้แน่เนาะ มีแต่หน้าเวียกหน้างานแหละพี่น้องเอ้ย ยามนี่เนาะ มีแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ไปเกี่ยวข้าวคือเก่า บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ถ่ายทำบรรยากาศนำท่งไฮ่ท่งนาให้ป้าลุงได้เบิ่งเนาะ ได้เบิ่งได้ชมว่าบรรยากาศการเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเฮาก็ได้ ทุกข์ยากแน่เนาะ ไปเบิ่งทางแม่อ้ายคอปเตอร์ เกี่ยวอยู่ทางนั้นค่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็พามาเบิ่งทางเขยหล่าเฮาตัดทางนี้ หันมาทางแม่อ้ายคอปเตอร์ ขึ้นมาเซาเมื่อยแล้วล่ะว่าหันหมู่ก็หันไปเบิดทางน่ะ นี่ได้ ป้ามอยนะบ่ เนาะบ่มีโฮม
สบายดีเด้
ถ้ามีโฮมคือสิ
อ
นั่งอยู่เลยเบิ่งนี่นะมาโฮมนี่นะนี่ อยู่โฮมเขานี่
นี่หมองนั่งแล้ว
บ่มีหมองนั่งโฮมเนาะโฮมกะไกลซ้ำอยู่เพื่อนผู้ ทางโฮมเฮาก็ได้
โฮมก็แม่นคำเลย
เนาะแดดแดดน้อยผู้
แดดแห้งอยู่เลย
ค่ำน่ะก็ยังแดดอยู่
ผมนี่เปียกหมด ผมเปียก
ตอนนี้ก็4 โมงแล้วก็ยังฮ้อนแดดอยู่ แดดคือว่าเนาะ
คือตอนเที่ยงนี่ได้สิ
คือเที่ยงนี่
แดดเดียว
ตกกระเดียน้องเอ้ยน้องฮ้อนเอ้า
เกี่ยวข่าวนาซ้ำเนาะเกี่ยวข่าวตึ๊บซ้ำ
แม่นบ่
เอองามอยู่ได้ข่าวกันอะ
<laughs> คืออัน เพราะว่าเป็นข้าว <coughs> ที่เฮาดำเอาเนาะกะไข่แน่หน้าบ้านแน่น้องเอ้ยเนาะ
หน้าบ้าน
กะคือสิไข่กว่าหน้าบ้านเฮาอันตัวนั้นอยู่เนาะตัวนั้นเป็นหน้าบ้านเฮาก็ บ่งามปานใดอันนี้ก็งามกะเพราะว่าเฮาดำเอาแน่กับ ทางบ้านแน่ ทางไปมาแต่เบิ่งทางลุงกับเคยหล่าเฮา เพิ่นนั่น เพิ่นตัดและเพิ่นให้ลุง เพิ่นให้ลุงจับ เพิ่นให้ลุงมันจัดเลยเพิ่นจัดเป็นพรมันจังมัดสำบายเพิ่น ก็เลย ไปจัด น้ำเพิ่น นะ ฮะ เข้าหน้าเพิ่นก็งามงามพี่น้องเอ้ย อ่ะใส่ข้าวเมยสักหน่อยแล้วก็เกี่ยว ตัดภาพมาทางนี้เด้อเช้าเมื่อยกันเด้อพี่น้องเด้อแม่น้องเชอมาแต่ตลาดเนาะ
โดย
มันชื่อน้ำเย็นมาให้กินเด้อสบายดี
พี่น้องเลย
ซื้อน้ำเย็นมา โอ้ทางนั้นกับพี่น้องเอ้ย
ให้ทั้ง ป้ากับลุงลงไปเกี่ยวข้าวถ่าอะไรสิไปซื้อแนวเย็นๆมาให้ว่ะ ขึ้นมาฮอดว่าขึ้นมาถ่านะ
<laughs> นางสิรุสรอนอยู่ติ
เออจะได้ลงหรือบ่
เราหลายเรือขึ้นมากินเนาะ
เห็นวะ ให้มาแสดงคือชื่อแจ๊ค
<laughs> ถามน้องเคยหลากว่านี่ลงเดี๋ยวว่าสิเด้อ
เขายังไม่ได้ลงหรอกพวกช่วงนี้
ฮะ
<laughs> ลงไป
คือไปเกี่ยวแล้ว ตัดแล้วมันหนาหนึ่งเลย
เบิ่งพรข่าวแล้วก็ ลงไปเบิ่งพรข่าวก็ได้ติ
โอ้
ตัดอีกเลย
ตัดแล้ว
เมื่อยเลย
ซื้อใบมาใส่ใหม่นะลุงไปฮุบบัด
ตัดอีกแล้ว
ไอ้ลุง
ได้หมักม่วง
แห้งมองอ่ะ
ซื้อหมักม่วงมากินสุก
ค้ามกับบุมีนี่นะปีนี้เนาะ
ซื้องัวมากินส้มบัวซ่วงพี่น้องเลย
น้องเนาะ พอสวง พอสวงพ่อบ่เหงานอนดิ ทางแม่คอปเตอร์แล้วยัง
ยังบุกอยู่เพิ่นเอิ้นขึ้นมาก็ได้มาเริ่มเลย
บุกอยู่ ยังบ่ขึ้นมา มาเด้อมาเด้อกินถ่าได้ทางนี่
เบิดเด้อ นี่กระปุ้นเนี่ยนะกระปุ้นหน้ามันถุงหนึ่งสองถุงนะ นั่นไง
กินน้ำเย็นๆก็พอละ
น้ำสองถุงญาติกันกิน
เนาะ
กินไปกินมาโอ้ยมื้อนี้โจ๊กไปก่อนเธอหน่อย
พอดิ
อื่นจะเกี่ยวติ
เป็นหนึ่งเกี่ยว
มือนมาให้กันเนาะมือนเนาะ
แห้งแล้วเนาะ อื่นได้เลยเนาะ
ไปซื้อน้ำเย็นมาเด้อ
ยามใดกะติอยากกินแต่น้ำเย็นน้องไอ้ฮ้อนเนาะ
อื่นแน่นะ
แล้วยัง
อืม
ปลูกให้แล้วบ่
ข้าวอื่นเหรอ
เบิ่งดีกว่า
ไปยินไปเตอร์ว่ามื้อนี้ให้บุกว่ะ
โอ้ย
โอ้มื้อเช้าก็จะตาเหลือกไป
ไปเด้อ มามามาพี่น้องมาเด้อ
ชันย่อยๆใช่
ใช่รอบมื้อเช้านี่
เด้อสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าตาเดือกป้าจนไห้ยังว่าตาเดือก น้องเคยด่าจนไห้พุ่นน่ะ โอ้ยคือป้าจนไห้แท้ว่ะ
ป้าว่าหยังกับบ่ฟังบ่ปะว่า สงสัยจะหายได้เตยว่ะ จะไปอีก
อยู่เพียงจี
อยู่ มามา
คนบ่เคยเฮ็ดเวียกหนักพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดเวียกหนักแล้วห้วย
เด้อ เจองานหนัก
ไห้เมื่อหาแม่พุ่นแล้วบางคน
เบิ่งลุง
อ่ะ
ทำหน่อยดู
เป็นไงก็
แล้วอัน
เป็นจังได แซ่บอยู่บ่
น้อยว่ะ
แซ่บๆนัวๆ
ผู้เพิ่นเช็ดกับมึงเนี่ย
เนาะ
อู้ยตั้งได้เวียกตั้งได้งานอีก
โอ้ ทางนั้นกะมา <laughs> คือจักเท่าไดบานเอื้อยสิ
สิลงอะดิ
ลง
แหม เบิดบ่
ไม่มากำลังกินหมาก
ไปสากแว่นเลยระวัง
ม่วง เพิ่นจะลงเท่าไรรอบแล้วยังบ่ลงอยู่เจ้านี่
สิแด จะใส่งานบ่าวสิแดเนี่ย
เนาะมา
ว่านั่งกินเทิงนั่งกินร่วมกันเนาะ
จ้ะ
ได้พนักงาน
มาเหรอ
ปลีเลยได้สิแด
ฮุบเข่าคนใหม่ได้เนี่ย
เนาะ
คุกเข่าเลย
ได้ยังสิเด็ด
มองที่ได้อ่ะ
สามารถที่เหลือนั่ง
ออกไปหุ่น
ว้าน้ำเย็นบ่นี่
ก่อน
น้ำแข็ง
แพงฮะ
น้ำแข็งโคตรโคตรแท้นี่เนาะ
ลิ้นคักแล้วเจอ เกินป้าขึ้นมาในแม่ผม
มามามา
ป้าเตยเขายังไม่ได้ลงไม้เด้อมาเด้อ
ม่วงเออ
เขาไม่ได้ถ่าเจ้าจังดี
ว่าอัน แม่น้องเชื่อว่า ถ้าอันเจ้ามาแต่งแก้วแซ่บอ่ะ
เอาเราบอกว่าเราแต่งเสียงแซ่บ
เพื่อสิแต่งแก้วแซ่บก็ยังบ่ลงมาอยู่อ่ะ
ว่าทันมาเนาะ
เห็ดน้ำโคตรเจียวอะ
เอามันปลาแดกมันเป็นน้ำเนาะเพิ่นชื่อมาปลาแดกน้ำ
น้อง
เอาหัวร้ายๆเอาผิดพงเลย
แต่ปูเจ้าคือปะเถอะ
มันก็คนคึกเลย
หัวก็บอกพริก
อ้าวยันว่าเพชร
เนียนๆก็
ใส่บ่ซะ
พอได้วันปลูกเนี่ย
เอา
ยัง
จะปลูกดอกหาชื่อกินตลอด
เนาะไม่แต่ปลูก
มันบ่เป็นดอกผักบัวเนี่ยเป็นกับกระจาย มันบ่คือผักบัวหัวสำโพมือนะ
เอาน้ำมาสิ
เห็น
เอาน้ำมาสินะ
ว่าสิพ่อได้ครับถอดถุงมือใส่คักๆกัน
โอ้ยอย่าซะ
ป่านนี้ยังสิพ่ออยู่ มาสิเอามาน้ำนะผมมา
น้ำนี้
นี่เอาน้ำ
เอา
ม่วงใหญ่เนี่ย
มะม่วงไงมันมีมะม่วงน้อยหรอก
ม่วงใหญ่ใครอยู่มันยังเปรี้ยวเนาะ
โอ้ยยามนี่ก็สิมีม่วงน้อยเนาะ
งามนี่
จักม่วงยังไงเนี่ย
ม่วงมัน
มะม่วง
บ่แม่นเนาะ
มัน
มะม่วงแรดแม่นปะ
เนาะบ่แม่นเนาะ
มะม่วงสามสายพันธุ์น่ะเด้
ตามฤดูแล้ว
สามฤดู
เออสามฤดูในว่าชื่อว่าสั้นเดะลืมนะ <laughs> ว่าไปว่าไกลรัก35ได้สามสายพันธุ์
ตามสายพันธุ์มาติ
ใส่ถือบ่นะมา ถือมาน่ะ
แม่นะ มาสิเด้อ
ใบนะ
เอ้าบ่อันบ่ทันใจบ่อัน
ร้านอยู่น้ำไผ่นะ
แต่แล้วก็นัวอยู่
บ่ได้ว่า
เอาบ่ได้ก็สิ
อยู่น้ำไผ่นะ เขาไม่ได้ให้กันว่าจะแช่จะ
คิด หอมแขกง่ายอันนี้นะบ่ได้แม่นหอมนะ
มันเป็นหอมมันหอมแดงเนาะ
<coughs> หอม
หอมแม่นหอมแดง หอมแดงเขาเป็นผู้ในเขาขายข้างเขาไปข้างในบ่ หางบ่ไม่เหรอหัว
หอมกรุงเทพนะ100กว่าบาทบ่ลุง
หอม หอมแกงหอมยังไง เอาไปเกง
อัน
อืม ไม่สะ
ได้บ่สิเอามาคามาได้กินเนื้อบื้นเด้อ น่าน่ะ
สิเลบนมือกินข้าวบ่สิเลได้กินข้าวหรือบ่
เลี้ยงปลาเราอะ
กินแต่นะสิเด้
เป็นห่วงเราไปสั่งงานตัวเองกว่าว่า
กินแต่เช้า
ยาแล้วบ่อัน
เมื่อได้แดงโอ้ย
กินปลาไปแต่เช้าวะ
บ่ได้มือเฮือนเลยบ่สิเด้
มืดอะไรเมือง
ปวดดีสิเด้เนาะ
อ่ะยาเลย เอ้าพาสุกินมายา
กินเบียร์จะบ่เพิ่นน่ะ
โอ้ยบัดอะไรจอกเลย
บ่ได้กินเบียร์ได้แต่เอ้ยบัดนี้คันมาบ่ส่งคนเชื่อเขาซอย คนเขาซอยเสี่ยวเด้อ
หน้าเพิ่นกับคนอยู่ไปจักเอาสิเด้
หาเวียดให้เรานะ
เกี่ยวกับว่าหน้านะเฮ้ย ไม่เจ็บ
ยังบ่ทันได้แก้แล้ว
พอเลย
เรายาเลย เอามามาเอาน่ะแม่มากินบ่
ให้เสียมา
หาไปเตอร์บ่
อืม
เอาไว้ถ้าเราไปขึ้นมาได้น่ะ
มันสุ่มอย่างเนาะ
บ่สมบ่
มันตัวเนี่ย
เอาของหมอเดียวกันนะ
แบบทุกอ่ะ
อ่อนจะมอง มองเอาตัวอ่อนเด้อ กระปุ่นนะ
เสียงจางบ่เจียว
อืม เข้าใจ
ว่าจะไปปลูกดิ
อืม
ยังขักกัดเถอะ
ปลูกอีกดิปลูกลงท้องเลย ปลูกแค่นี้ ถาปะตือขึ้นมาเพื่อกันสิลงความปะตือ
เราไปขึ้นมาแล้ว เอาลงมาพี่เหรอวะ
ลงพร้อมกันหมดแล้วไปก็ได้
กูได้6 โมงแรงก็สิลง
ทำไปวะ
ลงไปให้เดียวเพิ่นแล้วเลยเนาะ นี่ ขึ้นมากี่ละ ไปทำมือกันนะฮะ พาลงเลยพาลงเลยอ่ะเมื่อย
ตายแล้วเนาะ
จังหน่อยก่อนจังหน่อยก่อน
มาปั้นเขา
เขาเอิ้นว่าตายข้างเรือกันนี่แล้ว
ให้นั่นตายคนเห็นเบียกแบบนี้
<laughs> คือข่าวว่าไปหาหมอทุกกันแขวงในที่ผ่านมาเนี่ย
ให้มันสะอาดเลย
อันนั้นบางท่านได้เห็นเวียกอะ
ถามว่าอะไร ถามว่าอะไรห้องหมออะไรกับพระ
มีโรคใดโรคหนึ่งมั้ง
หมออะไรกับเพิ่นไปติ
อืม
อันห้องหมอหนึ่งโรคหนึ่งห้องหมอหนึ่งก็โรคหนึ่งมั้ง
มันไปเห็นเวียกที่เที่ยวกินเขาที่ให้นั่นตายแล้วจ้ะ
<laughs> มือนึงตัวได้รอบดิ
แม่ เฮ้ยมึงเขาเคยกินช่องเถื่อไอ้มึงเนี่ย
อืมหมูได้เธอเดียว
ฮะ
<laughs> ยังกระเต็กเพิ่นที่ได้ชงบ่
หมูได้เธอเดียวมันมาชงเทื่อ
เอามื้อเช้านี่บ่ได้กินสั่นเยอะๆอยู่
เอ้ยตัวมันอยู่ไปแซ่กันเลย
ตื่นมาได้กินแต่กาแฟเพิ่นบ่
เทรัส
มันบ่อยากได้ยามมื้อเช้าจังเป็นหยัง
เนาะตื่นมาก็กินข้าวก่อนแล้วเนาะจะกินกาแฟก็ได้
กิน
เคยกินแต่ตอนสายนะ
กินไม่เละ เอาเลยมาจ้ำดิ
อืม
จ้ำบอกแก้วอยู่
แหล่ว่าสิลงงานนะให้คนข่าวซอยเราแหล่บ่กล้ากินหยังเลย
ไม่ใช่ช่วงนี้
<laughs> มึงม่วงกับคำเดียวยาได้แล้ว
พอดอกติ
เออ
คันว่าแบกพรข้าวกับพรหนึ่งยานะเนาะ
เออพอหนึ่งสองพอนก็ว่ากันไปแล้ว
แนะ นำเย็นๆพอแหละมันนี้ <laughs> อิ่มอกอิ่มใจแหละขอบใจแม่น้องเชอที่
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
ชื่อมาให้กินน้ำเย็น
อิ่มแล้วบ่บัดนี้
เอาไว้พี่น้องเลย
อิ่มแล้วป้าอันนอนพักเอาสายตาจัง
<laughs> ยังคิดมาพักสายตาอยู่
บ่สมควรนั่น ต้องให้กลางคืนไปก้านเชยเมื่อคืนนี่
เนาะ
อืม
พากันลงเกี่ยวก็ติ
มันร้อนเลย อืม
สั่งกับปันผัดกะเพราด้วยนี่
เอาเขาพอแค่ไงผัวไม่ตุ้ยแล้วให้กลางคืนไม่ได้นะนะเพิ่งไง
ช่วงน่ะ เรื่องขึ้นสวย
แม่นเพิ่นเฮ็ดกลางคืนอยู่นะ
แม่นแล้ว
นายเรื่องเทกันขึ้นนะมึง
ให้กลางคืนพอแค่กันอย่างไรให้กลางคืนได้ชั่วโมงนี้
เนาะเอาก็เฮ็ดกลางคืนก็ติมันจังเย็นเนาะ
เมื่อมาแต่ก้านนะ
แม่น
มันจังเย็นเฮ็ดกลางคืนกว่า
มันดีดบ่เว้ย
บ่ดีได้มันฮ้อนแดดเนาะมันแดดแดดเปลี่ยนไปให้กลางคืน เพราะว่า
จะฮุบ
อันนี้เฮ็ด
เที่ยว
ได้ซั่น
กลางเว้นนะฮอนแดดเนาะ
ปฏิตัดให้
เพราะว่าเฮาเบิ่งได้ยามกลางคืนมันก็บ่ได้มีหญ้ามีตอง
ไปซั่น นอนก่อนเดี๋ยวอัน6โมงจะลง
สิยอมเฮ็ดกลางคืนบ่
อ้าว หมู่เลยเฮ็ดกลางเว้นกลางคืนหมู่นอนโตกันได้เนาะเปลี่ยนกะกันแล้วนะ
ขึ้นกับไปเที่ยวงานบุญน้อมสาย
เป็นกันชอดิ
เอากะ
ว่า
ติดจักไว้ลุงเจ้าก็เฮ็ดคือเจ้า
เออ
ว่าซื้อได้อันนี้นะ
ฮุบเขาเฮาก็ย่างลัดธงไว้นี้เฮากะ
เออ ติดใหม่เลยติกาเตือนวันไว้ดิก
โอ้ย
เนาะว่าหลายเรื่อง
นึงวะ
แต่
หอดยามโลกเกี่ยวข้าวแล้วก็โลกเกี่ยวข้าวอีกแล้วพักผ่อนแล้วก็เกี่ยวข้าวอีกแหละจังซี่ว่า
อยู่หั่นแล้วคือขยันแท้เสือแหละ
นอนพักหงใจหงใจตายอยู่
เอารถนะเดือดเด้อไฟเดือดกะแล้วเด้อ
เอาเลือกเวลากะเอาไผกับมันเด้อเนาะ
กะว่าสิบ่ไหวบ่ได้บ่
กะที่เอาไว้เดี๋ยวบ่ได้
กะสิบ่ไหวนี่แม่นถอยติถอยไปทางใด
ปะเตอร์เราบ่ได้แม่นหยังได้ที่เราบ่ขึ้นมาเราสิบุกมันได้งานนั่นได้นะแล้วพาไปดินงานบุญช่วงเฮือ
เราว่าแต่เช้านี่ติ
เราจะขึ้นมายาวเลยนะ
เนาะเราเครียดเนาะไผก็นั่งเซื่อๆเลย
ทำเลยติ
จะไปลงไปพร้อมกันเกี่ยวน้ำเด้อเราเลยเนาะ
ไปพี่น้องเลย บุกอีกวันนึง
ว่าแต่ กินถ่าเราอยู่แล้วเรายังมาขึ้นมาอีกเทื่อ
หาแนวกินนี่
อะไร
ได้น้ำเย็นน้ำเย็นกินได้เฮาก็ได้
ก่อน
หากินยัง
เนาะ <laughs> ยังบ่ยาอยู่ติ
หากินยังหาเสียงไว้เลย
เอาเนาะพักผ่อนอีกลงอีกเพียงเลยเนาะ
เชื่องไว้เนาะนี่ก็ได้
โย่เนาะเสียงไว้กี่วันเมื่อยวะ
หาขึ้นมาได้เช้าเมื่อยสักหน่อย ลงอีกก่อนเพียงเลยเนาะ
โดยไปพี่น้องเลย
ไปไปไป
นี่
พอกัน
ลงไปอีก
ก็ทานชมกันเอ้า
มาอีก
มองไม่เอา
โอ้ขับบ่ได้อันน้ำเย็นป้านี่เป็นลมหัวทิ่มไปแล้วนี่
บ่แห้งแน่เนาะ อ่านว่าอยู่
อย่าเด้อเด้อพูดกันในก้านี่แม่นพ่อเด้อกันนะ
<laughs> อันน้ำเย็นมาส่งนะพ่อ
น้ำเย็นน้ำเย็นน้ำชงพ่อ
ไปไปสะเฮายังบ่ได้น้ำเย็นเฮาลงเกี่ยว
ยังบ่ได้อันยังบ่ได้ทดแทนน้ำเย็นใช่เนาะ
เป็นตัวแทนจ้ะ
ไปไปไปสบายลงเกี่ยวข้าวอีกคนเด้อสบายดีเด้อบ่ทุกคนเด้
ไปสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ ยลา
สบายดี
อเด้อ <laughs>
เขาเป็นซีเรื่องการคนสวยงาม
เนาะ
เมืองหน้าลาว
เบาคิวซีใหญ่เพิ่น
เมืองหน้าลาวเนาะ
เอายัง